ประกันคุ้มครองทุพพลภาพคืออะไร เมื่อเราทำประกันชีวิตนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อเมื่อเราไม่อยู่แล้ว ครอบครัวเราหรือคนที่เรารักนะครับ จะได้เงินก้อนหนึ่งครับ เพื่อเอาไปใช้จ่ายเหมือนตอนที่เรายังอยู่กับเขาครับ และนี่คือคำนิยามของการทำประกันชีวิตครับ แปลไทยเป็นไทยก็คือ เราต้องเสียชีวิตก่อนครับ ครอบครัวเราถึงจะได้เงินก้อนนี้ ถ้าเราอยู่จ่ายเบี้ยจนครบสัญญานะครับ เราก็ได้เงินก้อนไปใช้จ่ายครับ ไปท่องเที่ยวแต่นะครับ ถ้าเรายังอยู่และไม่สามารถทำงานหรือหาเงินมาจ่ายเบี้ยประกันได้นะครับ เนื่องจากเป็นบุคคลทุพพลภาพ เบี้ยประกันก็ไม่สามารถหามาจ่ายได้นะครับ แล้วยังต้องเป็นภาระให้คนอื่นในการดูแลตัวเองอีก เพราะบุคคลทุพพลภาพนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และนี่คือความกังวลของคนที่ทำประกันชีวิตครับ จะดีไหมครับ ถ้ามีสิ่งที่ทำให้ความกังวลนี้หมดไป ก็คือประกันคุ้มครองทุพพลภาพครับ ประกันคุ้มครองทุพพลภาพคืออะไรก็คือ เมื่อคนที่ทำประกันชีวิตนะครับ ได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย เป็นเหตุให้กลายเป็นบุคคลทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะครับ บริษัทประกันนะครับ จะไม่เก็บเบี้ยประกันหลักครับ อีกต่อไปเลย ในกรณีทุนไม่เกินสี่ล้านบาทนะครับ และยังคุ้มครองทุนประกันหลักเหมือนเดิม และบริษัทนะครับ บริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายเงินชดเชยให้ตามทุนประกันทุพพลภาพที่ทำไว้ แม้ยังไม่เสียชีวิตก็ตามนะครับ เพื่อใช้เงินก้อนนี้นะครับ ในการดูแลตัวเองนะครับ ในการดำรงชีวิตโดยไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น และเมื่อจากไปแล้วนะครับ คนข้างหลังก็ได้เงินอีกหนึ่งก้อนตามที่เราทำประกันไว้ครับ ตามจุดประสงค์ของเราครับผม ถ้าเรามีความคุ้มครองแบบนี้คิดว่าดีไหมล่ะครับ ส่วนอาการของทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงก็คือ ต้องได้รับบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับ เพียงข้อเดียวดังนี้นะครับ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตั้งแต่สามอย่างขึ้นไปครับ เช่น กินข้าว อาบน้ำ ขับถ่าย ต่อเนื่องกันหนึ่งร้อยแปดสิบวันขึ้นไปครับ หรือประมาณหกเดือนครับ หรือไม่สามารถทำงานเพื่อรับค่าตอบแทนหรือกำไรต่อเนื่องกันหนึ่งร้อยแปดสิบวันครับ หรือสูญเสียตา มือ เท้า ทั้งสองข้างนะครับ ตัวอย่างนะครับ นายสมหมายครับ ทำประกันชีวิตไว้หนึ่งล้านบาทครับ และทำประกันทุพพลภาพแนบด้วยครับอีกหนึ่งล้านบาท โดยให้ลูกสาวเป็นผู้รับประโยชน์ครับ ประกันฉบับนี้นะครับ จ่ายเบี้ยประกัน ยี่สิบ ปีครับ คุ้มครองนายสมหมายจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีครับ ซึ่งนายสมหมายจ่ายเบี้ยมาแล้ว สาม ปี ต่อมานะครับ นายสมหมายเกิดอุบัติเหตุทำให้สูญเสียตาทั้งสองข้างครับ ถือว่านายสมหมายเป็นบุคคลทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงครับ ดังนั้นนะครับ บริษัทประกันจะจ่ายเงินประกันทุพพลภาพก้อนแรกครับ ให้นายสมหมายก่อน หนึ่งล้านบาทครับ เพื่อให้นายสมหมายได้ดำรงชีวิตต่อได้ด้วยเงินก้อนนี้ครับ โดยไม่ต้องรบกวนเงินจากลูกสาว และนายสมหมายไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันอีกต่อไปครับ ถึงแม้ประกันฉบับนี้นะครับ จะต้องจ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีก็ตาม โดยบริษัทประกันจะยังคุ้มครองนายสมหมายเหมือนเดิมครับ และเมื่อนายสมหมายเสียชีวิต บริษัทประกันนะครับ ก็จะจ่ายเงินประกันชีวิตให้ลูกสาวนายสมหมายอีก หนึ่งล้านบาทครับ ตามจุดประสงค์ของนายสมหมาย แต่ถ้านายสมหมายสุขภาพดีนะครับ จ่ายเบี้ยประกันจนครบสัญญา นายสมหมายก็จะมีเงินก้อนไว้ใช้จ่ายไว้ท่องเที่ยว ไว้แจกลูกแจกหลานช่วงเทศกาลต่างๆครับ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดในแต่ละของกรมธรรม์และแต่ละของบริษัทด้วยนะครับ ทำประกันครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับทำประกันคุ้มครองทุพพลภาพไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตที่สั้นๆกระชับและเข้าใจง่ายแบบนี้นะครับ ติดตามได้เลยนะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ ในชื่อเดียวกันนะครับก็คือประกันแบบจู๊ดครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย